ครับ เรื่องแรกเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ไปเกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ ผ่านมาแล้วประมาณสักหนึ่งปี ชื่อเรื่องรอดครับ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
ประสบการณ์เรื่องนี้เกิดขึ้นกับหน่องเองเนาะที่จังหวัดกำแพงเพชร อันนี้ location เป็นอะไรเป็นถนน
เกิดขึ้นเมื่อตอนเป็นถนนสายหนึ่งแล้วกันที่ในจังหวัด
อืมอืม
กำแพงเพชร
ครับ
เป็นทางเลี่ยงเมืองที่จะไปพิษณุโลกครับเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เพิ่งจะเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาปีหกสี่ปีที่แล้ว
อ๋อ โอ้เรียกว่ายังไม่ครบเดือนเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อน่าสนใจ น่าสนใจ แล้วชื่อเรื่องเนี่ย รอดสั้นๆ อยากฟังเลยหน่องเรื่องราวเป็นยังไง
<coughs> ครับก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบหกธันวาครับก็คือผมได้โพสต์ลงขายรถตามปกติของผมนะครับแล้วก็มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งเขาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรก็คุยกับผมวันที่ยี่สิบหกตอนเย็นผมก็บอกว่าอ่าโอเคได้ที่ผมผมไปส่งให้ได้ที่จังหวัดกำแพงกำแพงเพชรนะครับก็คิดค่าส่งค่าส่งไปปกติฮัลโหลครับได้ยินไหมพี่
อืม ครับ ครับ ได้ยินครับ
ครับก็นัดลูกค้าไว้ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกเดินทางเพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่ด้วยแล้วก็ผมค่อนข้างรถที่ค่อนข้างที่จะติดแล้วจากสระบุรีนะครับ
อ๋อ
ผมก็รอแฟนเลิกงานประมาณหกโมงทุ่มหนึ่ง
อืม
ก็รอแฟนเลิกงานพอแฟนเลิกมาสักประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยก็ผมก็อาบน้ำแต่งตัวยกรถขึ้นวันนั้นเนี่ยสองจิตสองใจว่าจะเอารถตู้ไปหรือว่าจะเอาคันกระบะไปดีเพราะว่ารถตู้เนี่ยหนึ่งเลยมันเป็นเกียร์ธรรมดามันก็ต้องมีการเหยียบคงเหยียบคลัตช์ผมก็เลยมองว่าเอ้ยเดี๋ยวโคนเดี๋ยวจะเมื่อยแล้วเดี๋ยวมันจะเพลียก็เลยเอาไอ้คันกระบะไปเพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้
อ๋อเดี๋ยวเหนื่อยครับ อืม
ก็อาบน้ำยกรถยกอะไรขึ้นเสร็จก็ยกรถขึ้นหลังกระบะเสร็จปุ๊บแล้วทีเนี้ยเอ่อก่อนออกจากบ้านเนี่ยคือมันมันรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าเอ่อพ่อตาพ่อตาผมนะครับต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นคนที่ชอบดื่มดื่มเหล้านะครับแล้ว
ครับ
ก็พอดื่มเสร็จเมาเนี่ยแกก็จะจะออกลูกแบบว่าจะออกพานจะออกลูกโวยวายอะไรเงี้ยจะแกจะชอบพานใช่ครับแล้วจะพานแกก็จะพานด่าแฟนผมอะไรเงี้ยก็จะด่าหลานด่าอะไรเงี้ย
นักเลงหน่อย อืม ครับ
ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่าเคลียร์กันก็ให้แฟนขึ้นมาเคลียร์เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่เพราะว่าผมชอบตามรถกลางคืนแล้วก็ชอบเสียงดังอะไรเงี้ยก็
อืม
เบ็ดเสร็จก็ทำเคลียร์แฟนไปเคลียร์ไปคุยอะไรกันก็ออกจากบ้านประมาณ สามทุ่มกว่า
ครับ
ผมก็ว่าโอ้โหค่อนข้างน่าจะดึกได้เลยก็ลองจับ จี พี เอส ไปจากบ้านผมไปถึงลูกค้าเกือบ เกือบเกือบตีสี่
โอ้
เพราะว่ารถมันติดด้วยคืนนั้น เพราะว่าคนก็กำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้านกันเลยช่วงนั้น
ครับ
ก็ผมขับออกจากสระบุรี ขับมาผมตัดเข้าเส้นลพบุรีนะครับก็
อืม ไปซ้าย
ไปออกสายเอเชีย
อืม
ไป แยก นครสวรรค์กำแพงเพชร
ครับ
ไปถึงตรงนั้นเนี่ยประมาณเกือบเกือบ ห้าทุ่มครึ่งแล้วพี่ผมก็รู้สึกว่าโอ้โหรถถ้ารถถ้าติดอย่างเงี้ยน่าจะถึงลูกค้าเนี่ยน่าจะมีประมาณตีสี่ พอขับไป ได้สักระยะหนึ่ง เข้าเส้นกำแพงเพชรอะครับ ผมก็รู้สึกว่าแบบตาเราเหมือนเหมือนเหมือนแบบเราเริ่มจะจะง่วงนิดๆแล้วพอถึงตรงนั้นมันประมาณ
อ้อ
เที่ยงคืนกว่าแล้วก็เริ่มง่วง ก็เริ่มแบบจะเคิมๆแล้วเราก็เลยผมก็เลยแวะจอด ที่ปั๊มแล้วก็หาข้าวหาอะไรกินแล้วก็พักสักประมาณครึ่งชั่วโมงได้
ครับ
ก็ขับต่อพอขับต่อไปเนี่ยผมว่าเอ้ยมัน มันก็เริ่มเริ่มจะง่วงอีกก็เลยแวะเซเว่นเลยทีนี้ก็เข้าไปซื้อไอ้ลูกอม ที่มันเป็น ไอ้รสเปรี้ยวครับพี่
อืม ช่วยให้ตาสว่างหน่อย
พอ
อืม
อ่าใช่เพื่อให้ตาสว่างขึ้นเราก็พอกินเข้าไปเออมันก็รู้สึกดีขึ้นมันก็ เอ้ยได้ครับ <coughs> ไปได้ต่อ <coughs> พอไป พอไปเข้าเขตกำแพงเพชรนะครับถนน
ครับ
ค่อนข้างที่จะขับได้ ทำความเร็วได้นะครับแล้วผมก็ แวะซื้อกาแฟกินไปด้วยก็ทีนี้ก็ตาสว่างแล้วก็ขับได้ต่อ <coughs> มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงถนนนะครับ ผมขับไป ถนนกำแพงเพชรอ่ะต้องบอกก่อนว่า ไฟข้างถนนนะไม่มีแต่จะมีเป็นเกาะกลาง มีจะมีเป็นแบบหย่อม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 
อืม
จังหวะหนึ่งผมไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่า ผมเห็น เหมือนผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำตาล <coughs> วิ่งตัดหน้ารถผม จากทางขวาด้วยความที่แบบผมตกใจ
ครับ
คนเราเวลาตกใจพี่ พอเวลาคนตัดหน้ารถทางขวามือสัญชาตญาณเราต้องต้องหักไปทางซ้ายถูกไหมพี่
ใช่ ต้องหักหนีเขา
อ่าต้องหักหนีเขาผมก็หักหักซ้ายหักซ้ายแล้วก็หักขวากลับ
อา
ทีนี้พอหักซ้ายแล้วก็หักขวากลับเฮ้ยมันไม่มีอะไรเนี่ยแฟนผมมันก็สะดุ้งตื่นถามว่ามีอะไร
อืม
ผมก็บอกว่าไม่มีอะไรหลบหลบไอ้นี่พวกเศษยางมันแตก เวลาสิบล้อวิ่งมันจะบางทีรถยางแตกมันจะมีพวกเศษยางเส้นใหญ่ๆอยู่กลางถนนอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่
ครับ
ผมก็เลยบอกเขาว่าไม่มีอะไรเศษยางแตกหลบเศษยางเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เขาจะได้ไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้อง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 รู้ ผมก็ขับไปต่อ ไปถึงลูกค้า <coughs> กำแพงเพชรถึงลูกค้าประมาณ ตีสองตีสองครึ่งเกือบตีสามนะครับก็ทำส่งรถส่งอะไรเสร็จปุ๊บ วันนั้นเนี่ยแฟนผมเนี่ย เขาอะอยากจะไปไหว้อ่า เขาเรียกหลวงพ่ออะไรนะที่อยู่ที่อยู่พิษณุโลก
พระพุทธชินราช อา
อ่าพระไถ่พระพุทธชินราชครับแฟนผมบอกว่าอ่าอยากจะไปไหว้พระพุทธชินราชพอส่งรถลูกค้าเสร็จปุ๊บผมก็จับ
ครับ
จี พี เอส ต่อเลย
อือฮึ
ถ้าจะไปถึงพระพุทธชินราชอ่ะ ประมาณเจ็ดโมงเช้า
อืม
จากตัวกำแพงเพชรต้องวิ่งต้องวิ่งเส้นเส้นตัดไปนะครับ
ครับ
ตัดไปเหมือนเป็นเส้นเส้นเลี่ยงเมือง ผมก็อ่ะไป พอออกจากลูกค้าเสร็จปุ๊บ เส้นนั้นเนี่ยรถจะโล่งมากพี่แล้วก็จะไม่ค่อยมีไฟจะเป็นไฟแบบกลางถนนนิดๆหน่อยๆตามทาง ก็จะไม่เยอะมากผมก็ขับไปได้สักประมาณ สี่สิบโลได้ ก็ ช่วงจังหวะหนึ่งเนี่ยเห็นอีก เห็นผู้ชายคนเดิมเลยใส่เสื้อสีน้ำตาลตัดหน้ารถผมอีกผมก็โยกหลบอีก
อา คือวิ่งจากขวาเหมือนเดิม
ผมก็โยกหลบอีก ใช่ที่คนเดิม
อ้อ
ผมก็เลยโยกหลบอีกทีนี้แฟนตื่น แฟนถามว่า หลบอะไรเอาดีๆผมก็บอกว่า น่าจะเป็นน่าจะเป็นพวกหมาตายอยู่ริมอยู่อยู่กลางๆเกือบกลางถนนผมก็เลยโยกหลบมา
ก็ยังไม่บอก อืม
ใช่ผมก็ยังไม่บอกเขา พอขับมาได้สัก ประมาณตีสามเกือบตีสามครึ่งอ่ะ ผมก็ผมก็เริ่มง่วงละ เริ่มง่วงแล้วผมก็เลยจอดแวะปั๊มตรงนั้นมันจะมีปั๊มพีทีอยู่ผมก็แวะปั๊มเข้าปั๊มพีทีล้างหน้าล้างตาก็ตั้งสติแป๊บนึงผมก็คิดว่าไอ้เมื่อกี้เราเจออะไรวะ
อืม
ผมก็ว่าน่าน่าจะแบบว่าน่าจะใช่แล้วแหละ ก็ตั้งสติเสร็จปุ๊บพอล้างหน้าล้างตาสดชื่นผมก็ออกเดินทางต่อพอผ่านมาได้สัก ครึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมได้ยินเสียง เสียงคนแก่ๆครับกระซิบว่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ จอด
เฮ้ย
จอด
อุ๊ย ขนลุก
เขาบอกผมผมเป็นคนรู้บอกจอด จอดพอผมได้ยินเสียงนะผมก็ตีไฟเลี้ยว ระหว่างที่ตีไฟเลี้ยวเนี่ยผมก็เห็นรถไฟด้านหลังนะครับเป็นรถเหมือนรถตามมาผมก็ค่อยๆตีไฟเลี้ยวชะลอจอด จอดข้างๆพอจอดเสร็จปุ๊บไอ้ รถเก๋งนะครับที่ที่ที่ว่าเขามาจากทางด้านขวา
อืม
เขาก็สวนผมไปแล้วเขาก็ หักพอหักเสร็จปุ๊บด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นเป็นคลองคลองชลประทานเล็กๆกันนะครับเป็นคลองเล็ก
ครับ คลองส่งน้ำ อืม
ๆใช่ครับเป็นคลองส่งน้ำพอหักเสร็จปุ๊บรถเขาพลิกครับแล้วก็
อุ๊ย
ตกลงไปชายน้ำพอผมพอผมเห็นเสร็จปุ๊บผมบอกผมก็เรียกแฟนผมบอกว่า เธอรถตกน้ำโทรถึงหกหกเก้าเลยโทรเลยผมก็ให้แฟนโทรพอโทรเสร็จปุ๊บผมก็ผมก็เลื่อนไป
อุ๊ย
ห่างจากผมประมาณ น่าจะร้อยห้าสิบเมตรอะครับ พอสวนแกสวนผมไปแล้วคือแกหักโยกแล้วก็พลิกเลย
เออ
เสร็จปุ๊บผมก็ลงไปช่วยเขาก็ ลงตอนลงไปเนี่ยคือ รถเก๋งนะพอพลิกอ่ะ ช่วงประตูเหมือนประตูมันจะเปิดไม่ได้พี่ผมก็เลยเคาะผมก็เคาะทางด้านทางด้านคนคนขับนะครับ
ครับ
อ่าไปเคาะทางทางฝั่งซ้ายเพราะว่ามันตะแคงหงายท้องอยู่ผมก็ไปเคาะ
อืม
พี่ผู้ชายเนี่ยก็คือยังมีสติอยู่ผมก็งัดประตูงัดประตูแล้วก็ดึงพี่ผู้ชายมาต้องบอกก่อนว่า น้ำเนี่ยโชคดีที่ว่าคลองส่งน้ำเนี่ยมันเป็นคลองเล็กแล้วก็น้ำไม่มีมันเป็นน้ำแห้งครับพี่ก็คือดินเนี่ยมันจะเป็นดินแข็ง
อืม ครับ
ผมก็ลงไปช่วยเขาก็คือลากเขาออกมาก็คือพี่ผู้ชายเนี่ยมีสติไม่บาดเจ็บตรงไหนส่วนพี่ผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่อยู่ฝั่งฝั่งฝั่งขวานะครับ
อ้อ คือเขานั่งมาคู่กันสอง
แก
คน
อ่านั่งมาคู่กันคือฝั่งขวาเนี่ย
อา
พี่ผู้หญิงเนี่ยเหมือนอาการแบบสลึมสลือ ไม่ยังไม่มีสตินะครับตอนนั้นผมก็บอกว่าพี่ผู้ชายออกออกมานั่งก่อนแล้วก็ผมไปงัดประตูฝั่งพี่ผู้หญิงแล้วก็พี่ผู้ชายเนี่ยพอนะแกนั่งไปแป๊บเดียวแล้วแกก็คือเหมือนแกยังมีสติแกก็มาช่วยลากออกผมก็เลยถามพี่ผู้ชายว่าพี่พี่จะไปไหนกันพี่พี่มากันกี่คนเขาก็บอกว่าลูกสาวอ่ะอยู่ประตูหลังอยู่ด้านหลังนอนอยู่
ครับ อ้าว
ใช่พอผมพอผมพอผมมายังมีมีสติอยู่ผมก็เลยไปงัดประตูหลังก็คือน้องอ่ะน้องรู้สึกตัวแล้วแล้วก็คือเหมือนน้องช็อกอะพี่
เดี๋ยวนะน้องน้องนี่น้องอายุเท่าไร?
คือเหมือนน้องช็อกอะ น้องน่าจะประมาณสิบสี่สิบห้าครับผู้หญิง
อืม ก็โตแล้ว อืม
ใช่ก็โตแล้วก็คือผมก็ถามว่าน้องเป็นไรไหมน้องก็ส่ายส่ายหัวเหมือนแบบเหมือนน้องหลับมาอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ลากน้องออกมาแล้วก็มานั่งข้างถนนแล้วก็ รอสักประมาณสิบนาทีก็มีพวกกู้ภัยมาผมก็คุยกับกับพี่เขาอ่ะ เอ่อแฟนเขาเนี่ยพอพอได้สตินะครับแฟนก็ถามว่าทำไมขับรถอย่างนี้ แฟนเป็นคนแฟนพี่ผู้หญิงอ่ะเป็นคนถามพี่ผู้ชายว่าทำไมขับรถอย่างนี้ทำไมง่วงแล้วทำไมไม่จอด แฟนเขาบอกว่าไม่ได้ง่วงไม่ได้ง่วงเดี๋ยวเดี๋ยวทำแผลก่อนพี่ผู้หญิง ต้องบอกก่อนว่าพี่ผู้หญิงอ่ะมีมีมีเลือดออกที่หัวนะหัวน่าจะแตก
ครับ
ส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยไม่ไม่ไม่เป็นอะไรน่าจะอยู่ในอาการ ช็อกแล้วก็ตกใจยังยังแบบยังคุยไม่รู้เรื่องยังถามอะไรก็คือยังไม่ได้ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่
ยังเบลอๆอืม
ผมก็เลยมาถามพี่ผู้ชายว่าพี่ผู้ชายเจ็บตรงไหนไหมเขาก็บอกว่าไม่ได้เจ็บตรงไหนผมก็เลยถามว่าเมื่อกี้เมื่อกี้พี่หลบอะไรผมก็เลยถามเขาไปว่าเมื่อกี้พี่หลบอะไร พี่รู้ไหมเขาบอกว่าอะไร
บอกว่า
เขาบอกว่าเมื่อกี้ผู้ชายอ่ะใส่เสื้อสีน้ำตาลอ่ะเขาเดินข้ามถนนเขาถือถุงอะไรไม่รู้พี่ก็เลยหักหลบเขา
อุ๊ย โอ้ขนลุก
พี่ก็เลยหักหลบเขารถมันก็เลยพี่มาเร็วเขาก็เลยบอกว่าพี่อย่าเบรกไม่ทัน พี่ก็เลยหักหลบแล้วรถก็ปัดแล้วก็พลิกคว่ำ หลังจากนั้นน่ะผมก็เลยชวนพี่ก็เลยให้พี่ผู้ชายเดินออกมาผมบอกพี่ผมขอเบอร์พี่หน่อย ต้องบอกก่อนว่าที่ผมมาเล่าเนี่ยคือเมื่อตอนหัวค่ำเนี่ยผมโทรหาพี่ผู้ชายแล้วว่าพี่ผมขออนุญาตมาเล่าหน่อยนะเขาบอกโอเคได้ได้ไม่เป็นไรจะได้เป็นอุทาหรณ์ไปเผื่อว่าแบบว่าเออใครไปอะไรเงี้ยจะได้ใช้รถใช้ถนนเบาๆ
อ๋อ
พอผมคุยกับพี่ผู้ชายเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นอ่ะประมาณวันสองวันนะผมก็โทรหาพี่เขา ผมก็ถามพี่เขาว่าพี่เห็นเห็นเห็นเป็นเห็นเป็นรูปร่างไงพี่เขาบอกว่าเป็นผู้ชายน่าจะประมาณกลางคนใส่เสื้อสีน้ำตาลหิ้วถุงอะไรไม่รู้เขาเดินตัดหน้ารถพี่พี่ก็เลยหักหลบแต่พอหันไปคือคือตอนที่น้องช่วยออกมาแล้วพี่ก็ไม่เจอเขาผมบอกพี่ผมไม่เห็นใครเลยนะ แล้วพี่รู้ไหมว่าทำไมผมถึงจอดรถ เพราะก่อนหน้าที่พี่ก่อนหน้าที่พี่จะคว่ำน่ะ ผมก็เจอเหมือนกันแล้วมันมีเสียงผู้ชายแก่ๆบอกให้ผมจอดผมก็เลยชะลอรถตีไฟเลี้ยวแล้วพี่ก็สวนผมไป พอพูดแค่นั้นแหละเขาขนลุกเลยเขาบอกจริงปะเนี่ยผมบอกเรื่องจริงพี่ไม่งั้นผมไม่จอดหรอกผมก็จะไปเหมือนพี่นั่นแหละ
โอ้โฮ
แต่มีเสียงเสียงผู้ชายบอกให้ผมจอด จอด ผมก็เลยตีไฟเลี้ยวลงข้างถนนแล้วพี่ก็สวนผมไปแล้วพี่ก็คว่ำนั่นแหละ
เฮ้ย เออ
ครับ
แล้ว
เรื่องราวก็ประมาณเนี้ย พี่
เฮ้ย เดี๋ยวสิมันจะมาจบกลางคันนี้ได้ไงอะ เดี๋ยวนะ แล้ว แล้วเขาใครอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่คือพี่เขาเห็นแต่ว่าผมมันไม่เห็นเพราะว่าผมจอดก่อน
เออ เดี๋ยวนะไอ้คำว่าพี่เขาวิ่งสวนเราไปคือเขาวิ่งสวนทางกับเราวิ่งตามหลังเรามาใช่ไหมรถน่ะ
เขาตามหลังผมมาพี่รถเก๋งตามหลังผมมาแต่ผมมาชะลอตีไฟเลี้ยวซ้ายใช่แล้วเบี่ยงซ้ายลงจอดก่อน
อ๋อ เหมือนเราเบี่ยง อ่าเหมือนเราเบี่ยง เออยังยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวยังคุยคุยกันได้อยู่ เท่ากับว่าผู้ชายใส่เสื้อน้ำตาลเราเห็นครั้งแรกเนี่ย มันไม่ใช่ถนนเส้นนี้
ใช่ ใช่พี่ มันเป็นถนนเส้นกำแพงเพชรพอผมส่งจากกำแพงเพชรมันจะมีทางตัด
เฮ้ย
ไปพิษณุโลกผมใช้เส้นทางนั้นผมไม่รู้ว่าเส้นทางนั้นน่ะเรียกเส้นทางอะไรผมจำไม่ได้
อ่า
แต่ถ้าใครที่อยู่กำแพงเพชรอ่ะต้องรู้ว่าเส้นเนี้ยคือเส้นอะไรที่จะตัด
อ่า
ไปพิษณุโลกพี่ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก แปดเก้าสิบโลนะกว่าจะถึงกว่าจะถึงพิษณุโลกเส้นนี้เป็นเส้นตัดตัดตรงเข้าไปพิษณุโลกเลยพี่
คือ คือเขาอยู่บนถนนเส้นนี้เหมือนกันป่ะ
ใช่มันเป็นถนนเส้นสี่แยกพี่พอเราไปเจอแยกใช่ไหมพี่มันจะมีแยกขวาตรงไปจะไปจะไปขึ้นเหนือพี่แล้วก็ซ้ายน่าจะไปทาง
อ่าอ่านึกออก
อ่าครับแต่ผมอะหักขวาขวาไปเพื่อที่จะไปพิษณุโลก มันเป็นสี่แยกพี่
คือ ครั้งแรกที่เราเจอมันคือถนนเส้นนี้ป่ะ
ใช่มันเป็นถนนเส้นกำแพงเพชรเป็นถนนเส้นนี้แล้วก็เราแยกออกมา
อ่า อ่าแต่ว่าเท่ากับว่าจริงๆอ่ะมันคือเราอยู่คนละเส้นแล้วป่ะเพราะมันแยกไปแล้วกะเจออีกหนึ่งหนน่ะหนหลังอ่ะ
ใช่พี่ใช่พี่
เฮ้ย คือเท่ากับว่าเขาไม่ได้อยู่จุดเดิม
ใช่ครับ
โอ้โฮ เลยอะ คือเหมือน
ผมขนลุกเลยพี่ อันนี้คือเห็นเห็นผมเห็นนาทีแรกอะที่ผมหลบอะผมเห็นด้วยตาเนื้อเลยครั้งที่สองผมก็เห็นด้วยตาเนื้อเลย
เออ โอ้โฮ
แล้วพอครั้งที่สามเนี่ยมีเสียงคนแก่บอกผมว่าจอดจอดผมก็ตีไฟเลี้ยวผมก็ว่ามันต้องมีอะไรแล้วแหละผมก็เลยตีไฟเลี้ยวลงข้างถนนพอพอผมตีไฟเลี้ยวเสร็จปุ๊บไม่ถึงห้าวิอะรถที่รถเก๋งมาเนี่ยข้างหลังเนี่ยน่าจะประมาณมาน่าจะมาเป็นร้อยได้ก็สวนผมไปพอสวนผมไปเสร็จปุ๊บแกหักอู้พลิกตลบลงข้างถนนไปเลย
เออ คือ คือเท่ากับว่า ครั้งแรกที่เราเจอ คือเราก็เป็นรถคันเดียวบนถนนเหมือนกัน ถูกไหม
ใช่พี่
เท่ากับว่าครั้งแรกเขาดักเราแต่ไม่ได้ อะ พูดตรง ๆ
ใช่
เขาดักเราก่อน
ใช่ครับ
แล้ว หนึ่ง รอบเนี่ยคือไม่ได้
ใช่ครับ
พอมารอบหลัง มันก็เป็นเราอะที่วิ่งมาก่อน
ใช่เป็นผมที่วิ่งมาก่อนเพราะว่ารถอ่ะมีเส้นนั้นอ่ะเพราะว่ามันประมาณตีสี่เกือบตีห้าแล้วพี่
อืม มันก็ อ๋อ แต่ว่าพอ พอช่วงนั้นน่ะ แถบ ๆ นั้น แล้วช่วงหน้าหนาวมันก็น่าจะยังไม่ค่อยสว่าง ถูกไหม?
ใช่ครับมันก็มีไฟพี่แต่ว่าคือมันเป็นไฟชนบทอ่ะพี่มันก็จะเป็นไฟเหลืองๆมีแค่ต้นเดียวมันก็จะพอมีสว่างบ้าง
อานึกออก มันจะมีอยู่ตามก่อนถึงแยก อะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่พี่ก็จะมีก่อนถึงแยก
เอ่อก่อนถึงซอย อืม
ใช่
คือกำลังนึกอยู่ว่า แล้ว เสียงที่มาเตือนเราอะ
ใช่ครับ
หน่องคิดว่าใครเออ
ผมรู้ครับอันนี้ผมรู้ว่าคือใคร
หน่องคิดว่าใคร
เป็นปู่ครับ
ปู่
ครับเป็นปู่ฤาษีที่ผมบูชาไว้ที่บ้านครับ
อ๋อ
เพราะผมจำเสียงแกได้เพราะว่าเพราะว่าวันที่ผมไปไหว้ครูวันที่ยี่สิบสามธันวาผมไปผมก็ไปผมก็ผมก็จุดธูปบอกบอกปู่ด้วยว่าปู่ไปไปก็ไปไหว้ครูกันแล้วก็คือปู่ไปเข้าเข้าทรงคนที่เขาเป็นร่างทรงอะครับเขาก็ส่งปู่ไปเข้าแล้วก็ผมก็ไปไหว้แก
อ๋อ
ผมจำเสียงได้
โอ้โฮ
ผมก็เลยอ๋อผมก็เลยอ๋อรู้แล้วใคร
โอ้โฮ เออ แล้ว เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้ถือว่าพูดได้เนาะ คือสิ่งที่หน่องเคารพบูชา เป็นปู่ฤาษี
ครับ
เป็นฤาษีอะไร ฤาษีตาไฟ
ครับ ใช่เป็นปู่ฤาษีตาไฟครับ
เป็น อ๋อ สำนักที่ไหนอะ?
เอ่อที่บ้านแถวสมุทรสาครครับ
อ๋อ ที่บ้านแพ้ว คนแถวบ้านแพ้วน่าจะรู้จัก ใช่ไหม
ครับ
เออ
ใช่ครับ
พอเตือนเสร็จก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่มาข้างหลัง แล้วก็มาเจอ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ผมขนลุกผมขนลุกเลยอะเพราะผมเห็นก็คือเห็นด้วยตาเนื้อแล้วครั้งแรกแล้วครั้งแรกที่ผมหลบกับครั้งที่สองผมก็ไม่ได้บอกแฟนจนจนส่งรถเสร็จไหว้พระเสร็จผมก็มาเล่าให้แฟนฟังบนรถ
เออ แล้ว คันที่ลงไปคันของพี่ผู้ชายเขาอะเขาเห็นคนเดียวแฟนเขาเห็นไหม
เขาเห็นคนเดียวเพราะว่าแฟนเขาหลับลูกเขาหลับ
โอ้เหมือนกันอ๋อเหมือนคันเรา
ใช่พี่
แล้วเนี่ย
ใช่เหมือนคันเราเลยเพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงเวลาเกือบตีห้าแล้วพี่
เออเนี่ยเนี่ยพอตรงเนี้ยสงสัยมากคือเราคุยกับพี่เขา เออตอนที่เขาประสบอุบัติเหตุเลยที่เขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายถูกไหม
ครับ ใช่พี่
แล้วเราได้ถามอาสาปะ
เพราะผม ผมไม่ได้ถามอาสาพี่ก็คือผมคุยกับพี่เขาบอกว่าพี่เห็นอะไร เขาบอกเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำตาลเดินตัดหน้ารถพี่ไปแล้วผมก็เลยขอเบอร์พี่เขาเพื่อที่ว่าเราเดี๋ยวผมมันจะไปคุยกับพี่เขาวันหลัง
โห โอ้โห โอ้เลยเลยกลายเป็นวิญญาณปริศนาเลย
ผมก็เลยบอกพี่เขาว่า ผมก็เลยบอกว่าพี่ ที่ผมจอดรถอ่ะเพราะผมก็เห็นเหมือนกัน
โอ้โห
แต่ผมเห็นก่อนหน้านั้นกับพี่แล้วผมได้ยินเสียงคนกระซิบว่าให้ผมจอดผมก็เลยจอดตีไฟเลี้ยวลงซ้ายพอพี่แซงผมไป ผมก็ว่าผมไม่เห็นอะไรแต่ทำไมพี่หักหักรถหักหลบไปขนาดนั้นแล้วก็พลิกคว่ำ
โอ้โหคือ คือถ้าไม่มีเสียงเตือนเราอ่ะมันก็มีสิทธิ์เป็นรถเราที่ลงข้างทาง
ใช่ ใช่ผมว่าถ้าถ้าผมไม่จอดไม่มีเสียงปู่มาเตือนผมผมว่าอาจจะเป็นผม
เพราะว่าเหมือนคือเหมือนรอบแรกอ่ะ เขาไม่ได้ อ่ะพูดง่ายๆเขาไม่ได้
ใช่ครับ ใช่รอบแรกรอบสองไม่ได้
รอบหลัง เออรอบรอบหลังเนี่ยพี่ว่าเขาน่าจะแบบเอาจะจะชัดชัด
ใช่ใช่พี่
ๆอ๋อ
ผมขนลุกเลยผมขนลุกทั้งตัวเลย
มัน คือมันมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ มันจะเป็นการขอส่วนบุญก็ไม่น่าจะใช่ถ้าถ้าทำแบบนี้
ไม่ใช่พี่
มันคือตัวตายตัวแทนอืม
น่าจะจงใจ ใช่พี่
มันคือประเด็นตัวตายตัวแทนแน่ๆ ถูกไหม
ใช่ครับ
โหอยากรู้เลยอะ ใครที่ ใครที่
ใครที่อยู่เส้นนั้นผมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าว่าว่าคือคือใครมีใครเจอไหมแบบเนี้ยเหตุการณ์แบบนี้
เออ อ๋อมันพี่กำลังนึกอยู่มันเส้นวิ่งไปบางระกำหรือเปล่า ไม่แน่ใจเออ
ผมไม่รู้ว่าเส้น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 นั้นเขาเรียกอะไร
เออเออแต่โอ้โหเลยอะอ่ะเอาเป็นว่าใครที่ฟังเรื่องนี้อยู่แล้วก็อาจจะมีภูมิลำเนาอยู่ทั้งกำแพงเพชรหรือว่าพิษณุโลกเนาะมันคือสองจังหวัดเนี้ยมันคือมันคือทางระหว่างเมืองอะหรือว่าใครที่เป็นอาสาที่ เออรู้จัก เจ้าหน้าที่อาสาหรือพี่ๆมูลนิธิที่อยู่แถบๆนั้นน่ะลองถามให้หน่อยอยากรู้เลยอะ คืออย่างน้อยเนี่ยเรื่องเนี้ยมันจะเป็นประเด็นเป็นข้อมูลเป็นสิ่งเตือนสติให้กับคนที่จะใช้รถใช้ถนนในเส้นนั้น ถือว่าเป็นอานิสงส์เป็นบุญเลยนะ เพราะไม่รู้ว่าผ่านนองไปแล้วผ่านพี่เขาไปแล้ว
ใช่ครับ
มันจะมีรายต่อไปที่ไปเจอหรือเปล่าแล้วจะรอดหรือเปล่าพูดตรงๆอันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้พี่
เออต้องเตือนกันต้องมีข้อมูลต้องเตือนกันยังไงใครที่ฟังอยู่แล้วก็พอที่จะ เช็คข้อมูลได้หรือว่าอัปเดตให้ได้เนี่ยรบกวนหน่อย ถือว่าเป็นเรื่องที่เราช่วยกันเนาะเราเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรที่มันเป็นจุดเสี่ยงหรือว่าเป็นข้อมูลดีๆทำให้เราปลอดภัยเนี่ยก็น่าจะมาแชร์กันถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้น้องโหขอบคุณมากโอ้เปิดหัวซะพี่ นั่งไม่ติดเก้าอี้เลยอะ โอ้คุณนี่
ผมผมผมมาเล่าไม่น่ากลัวเพราะว่าผม มันยังไงอะพี่ผมถ่ายทอดไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อะนะคือแต่ว่าว่า
โอ้ยบ้า นี่น่ากลัวแล้ว
มันเพิ่งจะเกิดอะ <laughs> มันเพิ่งจะเกิดเมื่อเร็วๆนี้เลย
นี่น่ากลัวแล้ว อู้จังหวะบอกว่าจอดนี่โอ้โหขนแขนไล่มาตั้งแต่ข้อมือยันต้นคอเลยอะ โอ
ผมผ้มผมมามานั่งนึกว่าผมมามานั่งนึกทีหลังว่า เสียงใครพอผมนึกไปนึกมาอ๋อผมรู้แหละ ผมก็เลยโทรไปหาเพื่อนผมที่ว่าคนทรงอ่ะผมบอกว่าเออวันนั้นอ่ะผมก็เล่าให้ฟังบอกว่าเออนั่นแหละเขามาเตือนเวลาไปไหนมาไหนผมก็จะจุดธูปแล้วก็จะบอกเขาว่าเออผมจะไปจะไปซื้อรถกลางคืนเพราะผมมาส่วนใหญ่ผมจะขับรถผมจะซื้อรถแต่ตอนกลางคืนเพราะว่าหนึ่งเลยมันสบายมันไม่ร้อนสองเลยรถมันรถมันค่อนข้างที่จะน้อยผมก็ทำทำความเร็วได้
โอ้
ผมก็เลยชอบไปซื้อรถตอนกลางคืนปกติเราคุยกันผมผมผมเวลาโทรไปรายการเดอะช็อคก็จะเจอแต่ผมไปตอนกลางคืนตลอด
โอ้โห ใช่คุณคุณเป็นคนใช้เขาเรียกว่าด้วยอาชีพ เออมันคือการที่เราต้องใช้รถเป็นหลักอยู่แล้วไง
ครับ
แล้วเราชอบขับรถกลางคืนอ่ะมันก็จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้แหละ
ใช่ครับ ใช่ผมชอบชอบขับรถกลางคืนอยู่แล้ว
เออเข้าใจพี่พี่เวลาไปต่างจังหวัดพี่ก็ชอบขับรถกลางคืนรถมันไม่เยอะมันไม่ร้อนเออ
ไม่เยอะไม่ร้อนด้วยใช่ครับไม่ต้องไปแย่งกับใคร
แต่มัน
เราก็ไปของเราเรื่อยๆ
แต่มันต้องแลกกับความระมัดระวังการขับรถที่มันต้อง
ใช่ครับอันนี้ผมผมผมต้องบอกก่อนว่า
รอบคอบมากขึ้นกว่าเดิม
ครับอันนี้ผมต้องต้องบอกบอกบอกพี่ๆทุกคนที่ฟังอยู่ครับถ้ารู้สึกว่าง่วงอ่ะไม่ไหวจริงๆไม่ไหวคือง่วงนิดเดียวก็คือไม่ควรฝืนพี่ง่วงนิดเดียวคือจอดนอนเลยตรงไหนก็คือนอนนอนได้ก็คือนอนเลยครับไม่อยากให้ฝืนไปพี่
อ๋ออ๋อ
ไม่อยากให้ฝืนขับรถก็คือถ้าจอดนอนได้คือนอนดีกว่าครับ
ใช่ต้องระวัง อืมงั้นเอาเป็นว่าคืนเนี้ย มันอาจจะขับรถไม่ไกลมากแต่ก็อย่าประมาทนะจริงๆ
ครับ
แล้วก็ให้เดอะช็อคอยู่เป็นเพื่อนกันไปยาวๆแล้วกันนะหน่องนะ
แล้วก็ที่ผมมานั่งเล่าตรงเนี้ย ตรงลำตะคองอ่ะถ้าใครที่เคยฟังนะครับ
ครับ
มันจะมีต้นมะขามต้นหนึ่ง
อืมอืม
ผมเคยฟัง รายการรายการหนึ่งแล้วกันที่ว่า
หรอ อะไรอ่ะ
พ่อมายิงมายิงตัวตายใต้ต้นมะขาม
อุ้ย หรอ
ใช่ครับที่ลำตะคอง แต่คือแต่คือแต่คือตอนนี้คือเขาเกตที่เกตที่ไปเรียบร้อยหมดแล้วก็จะเหลือแค่ต้นมะขามต้นเดียวโดดๆเลยแต่ผมมีเพื่อนอยู่มีหมาเต็มเลย
อ๋อเพราะว่าตรงนั้นมันมันจะมีน้องหมามีอะไรแหละเพราะตรงนั้นมันเคยเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเคยเป็นร้านอาหาร ที่มันอยู่เรียงเรียงเรียงติดติดกันก่อนที่เขาจะเวนคืนที่ไปมันก็จะมีน้องหมามีอะไรที่เคยอยู่แถวๆนั้นแหละเขาก็ยังอยู่แหละเวลาขับรถผ่านไปก็จะเห็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เหรอโอ้จะต้องไป
ใช่ ครับ
โอเคน้องขอบคุณมากๆครับคืนนี้เดินทางปลอดภัยคัรับ
ครับพี่ คร บ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ